ครัวเชฟบุ๊ควันนี้มีสูตรไข่เจียวหมูสับที่ไม่เหมือนใครมาฝากกันครับ สูตรนี้จะทำให้ได้ไข่เจียวหมูสับที่กรอบนอก นุ่มในแต่ตรงกลางไม่แฉะรับรองว่ากินแล้วฟินแน่นอนครับผม วัตถุดิบของเราจะมีไข่ไก่สองฟองนะครับ เนื้อหมูประมาณหนึ่งร้อยกรัมครับ และก็ซอสถั่วเหลืองหรือว่าซอสแม็กกี้นั่นเองครับ ครับผมเริ่มจากตอกไข่ใส่ลงไปก่อนเลยนะครับสองฟอง และเราก็จะใส่เนื้อหมูที่เตรียมไว้ลงไปเลยครับ ขั้นตอนก็เหมือนการทำไข่เจียวหมูสับทั่วไปนี่แหละครับ ผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสถั่วเหลืองประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ถ้าใครชอบเค็มน้อยลดได้นะครับผม หรือชอบรสจัดก็เพิ่มไปได้ หลังจากนั้นตีให้เข้ากันนะครับ ตีไปเรื่อยๆนะครับ เนื้อจะค่อยๆหนืดขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งหนืดเท่าไหร่จะยิ่งดีนะครับผม แล้วก็มาตั้งกระทะครับ วันนี้ผมใช้กระทะเชฟบุ๊คขนาด ยี่สิบหก เซนติเมตรครับ สำหรับเมนูนี้ต้องใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะครับ เราจะใส่น้ำมันให้สูงขึ้นมาจากก้นกระทะประมาณสักหนึ่งเซนติเมตรครับผม ใส่น้ำมันลงไปเลยครับ ผมใช้ไฟปานกลางนะครับ ค่อนข้างไปทางอ่อน แต่ว่าจุดสำคัญคือต้องรอให้กระทะร้อนก่อนนะครับ พอกระทะร้อนได้ที่แล้วก็ค่อยๆหยอดลงไปแบบนี้ครับ ใช้ช้อนตักแล้วหยอดเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนทอดมันนะครับ แบบนี้จะทำให้ได้ไข่ที่สุกถึงข้างในไม่แฉะครับ แล้วใช้ทอดด้วยไฟอ่อนๆนะครับ ก็จะทำให้เกรียมแล้วก็กรอบด้านนอกนะครับ ต้องบอกว่ารับรองเลยว่าเด็กๆกินแล้วติดใจแน่เลย ก็ทอดด้วยไฟปานกลางไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเร่งไฟนะครับ ถ้าเร่งไฟจะเกิดรอยไหม้ที่ด้านนอก แล้วหมูด้านในอาจจะไม่สุกนะครับ อาจจะแฉะไม่น่ารับประทานได้ ตอนนี้ผมกลับด้านแล้วนะครับ ค่อยๆกลับแล้วก็หยอดเพิ่มไปได้เลยนะครับผม สูตรหนึ่งนี่ก็ทำได้หลายชิ้นพอสมควรนะครับ ต้องบอกว่าอิ่มกันทั้งครอบครัวแน่นอนนะครับ ก็ทอดด้วยไฟปานกลางไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่แนะนำให้เร่งไฟหรือเบาไฟ ถ้าเบาไฟก็จะอมน้ำมันด้วยนะครับผม ทอดไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าจะได้สีเหลืองนะครับ ด้านนอกจะดูกรอบน่ารับประทานแบบนี้เลย แบบนี้แปลว่าด้านในนั้นสุกได้ที่แล้วนะครับ ก็ตักมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะครับผม และเดี๋ยวผมจะบิให้ดูด้านในนะครับ ว่าที่เราบอกว่าได้ไข่เจียวหมูสับในแบบที่กรอบนอกนุ่มในแล้วก็ไม่แฉะนั้นหน้าตาเป็นยังไงกันครับผม โอ้โห น่ากินจริงๆครับผม น่ารับประทานมากๆเลย นี่นะครับ เนื้อข้างในจะเป็นแบบนี้เลยครับ ด้านนอกจะกรอบแต่ด้านในจะนุ่มแล้วก็ไม่แฉะเหมือนไข่เจียวหมูสับที่เราเคยกินกันนะครับ กระทะเชฟบุ๊คสุดยอดเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากประเทศเกาหลีนะครับทำมาจากวัสดุไทเทเนียมพลัสและก็กราฟีนนะครับผมร้อนเร็วกว่าเพชรถึงสองเท่าทนทานกว่าเหล็กถึงห้าเท่าทำเมนูไหนก็ไม่ติดใช้ไฟแรงก็ไม่มีปัญหาและก็ใช้ได้กับเตาทุกชนิดไม่เป็นอันตรายกับร่างกายมนุษย์ผลิตโดยบริษัทแฮปปี้คอเกาหลีของแท้แน่นอนใครที่สนใจอยากทำอาหารสนุกทำอาหารปลอดภัยนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมเรามีโปรโมชั่นดีๆรอคุณอยู่ครับ